ขอยอดวิวเพลงปังๆ เพลงจากแจมปีและเพลงวันพ่อพรยอดวิวถล่มทลายเลยนะอาจารย์สอนคำเนาะขอยอดวิวปังๆน้องจูนด้วย และอย่าลืมนะ อย่าพลาดนะคะ ก็ อ่านะเข้ามาเข้ามาให้กำลังใจมาฟังเพลงฉบับสมบูรณ์ได้เพลงจากแจมปีเนาะ นะคะเดี๋ยวไปนี่ไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วนะน้องจูนนะท่านเนาะ โอเคนะเดี๋ยวไปต่อนะ พาดูวิวบรรยากาศรอบๆวัดนิดหนึ่ง นี่ก็จัดได้พูดพูดค่อนข้างว่าจัดได้สวยงาม ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ ทุกคนค่ะน้องจูนบอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพาชมวิวนิดนึง ให้ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเนาะวันนี้ เห็นไหมจัดได้สวยงาม วิวสวยดอกไม้งาม วัดเงียบสงบ มีที่ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มีทั้งเล่น เขาบอกว่าเวลาเราเราไปวัดเนาะ ไปวัดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนอะ สถานที่แบบห่างไกลในตัวเมืองนิดนึงอะเนาะ มันจะมีความสงบเรียบร้อย อากาศเย็นนะอ่าอ่าทุกท่าน เงียบสงบอย่างเนี้ย อันนี้ก็เงียบนะ เงียบสงบ ถือว่าเป็นในวัดเวลาของเราเข้ามาในวัด มันจะเย็นเย็นความเงียบสงบ มันจะไม่พลุ่นพล่านเหมือนวัดในตัวเมือง อย่างวัดในตัวเมืองรถลาเอยอะไรลูกเดียงส่งเซ็งเซ็งรถวิ่งเข้าวิ่งออกรถวิ่งเข้าในวัดในตัวเมืองอะเนาะ เสียงรถเสียงลา มันมันทำให้เราไม่สงบอะมันถึงว่ามันไม่เงียบสงบเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาเรามาอย่างเงี้ยคือมานั่งไลฟ์หรืออะไรมาถ่ายมาทำบุญหรืออะไรเนี่ย อ่า อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าหมายถึงว่ามันไม่ใช่ดีกว่าหมายถึงว่าสำหรับคนที่ชอบชอบแบบสงบอะเนาะแบบจุดที่อ่าสงบสงบหรือเงียบเงียบสงบสงบเนี่ย มาอย่างนี้ได้นะเนาะเพราะเพราะอย่างในวัดนี่ในวัดในในตัวเมืองอะเสียงรถลานะขับไปผ่านไปผ่านมานะคนก็ยั่วเยี้ยต่างชาติก็ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเออมันไม่มันค่อยไม่เงียบสงบ มันไม่เงียบสงบนะ นี่ประมาณนี้นะคะ ให้ดูเนาะนี่ดูบรรยากาศ นู่นเขาบอกว่านู่น ห้องน้ำลอยฟ้านะฮะลอยฟ้าด้านโน้น ห้องน้ำลอยฟ้า คุณใสใช่ไหมคะอ่านว่าใสหรือเปล่าฮะ ใสแก้วหรือเปล่าใสแก้วยา ที่อ่านผิดหรือเปล่าคะขออภัยด้วยนะคะใครอ่านถูกบ้าง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำลอยฟ้าพา เอฟ ซี ไปดูห้องน้ำลอยฟ้านิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์เลยไปหากินข้าวกัน ไปไป นี่นะคะ เดี๋ยวติมจะพาไปดู แม่น้ำลอยฟ้านะ แม่น้ำลอยฟ้ามีความสะอาดสวยงาม นะด้านโน้นนะคะที่เขียนว่าแม่น้ำลอยฟ้า ติมอ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดขออภัยคุณใสด้วยค่ะใส เอ่อ ใครอยู่บ้างอะ ใส่แก้วปะ เอออ่านว่าแก้วไหมอ่ะแก้วยาเหรอสรัญญาไม่ใช่ <laughs> ติมขอโทษนะคะวงเล็บมานิดหนึ่งติมไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะวงเล็บมาให้ติมนิดหนึ่งก็ได้เนาะ อันนี้เขาบอกว่าแม่น้ำลอยฟ้าเป็นยังไงแม่น้ำลอยฟ้า นี่ น้ำลอยฟ้าเราไปดูกันนะแม่น้ำลอยฟ้าเป็นยังไง เสียงตืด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 มานี่ มาแล้วมาแล้ว นี่แม่น้ำลอยฟ้ามีสะพาน เขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้านะคะถ้าใครเข้าไปก็ กรุณาถอดรองเท้าว่าอย่างนั้นนะ อุ้ยมันแฉะนะฝนก็ร่องรอยฝนตก ดอกไม้ มีปลาไหมนะปลา เดี๋ยวดูปลาดูปลา ปลาครับ ปลามีมารยาทด้วยปลาครับ โอ้ ขอโทษขอโทษ